สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะประจำวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 เมษายนนะครับกลางสัปดาห์แบบนี้ครับก็ยังมีฟุตบอลเตะกันมากมายในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนะครับวันนี้ผมจะพูดถึง 2 คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคิวของทีมใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะไปดูแมนซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แมนซิตี้ก็ผลงานช่วงหลังถือว่าค่อนข้างโอเคนะอาจจะไม่ดีมากแต่ก็ค่อนข้างจะถูถ่ายไปได้นะครับ5 เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ เกมล่าสุดคือการชนะบอร์นมัธแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึก FA คัพนะครับก็คือเป็น อีกหนึ่งรายการที่เหลืออยู่แล้วนะรายการเดียวที่ลุ้นแชมป์ได้นะครับ ส่วนในอดีตตอนนี้คืออยู่อันดับ4อันดับ5นะครับ48คะแนนจาก29เกมก็ทำได้แค่ลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นเองนะพื้นที่ที่จะไปเล่นยุโรปนะครับ ส่วนเลสเตอร์เนี่ยอาการหนักเลยนะแพ้มา7เกมรวดจากทุกรายการแล้วก็ยิงใครไม่ค่อยได้ แล้วก็แพ้ยับเลยนะครับคือเลสเตอร์เนี่ยยิงประตูไม่ได้มา6จาก7เกมหลังสุดอะคืออาการหนักมากนะครับคือต้องบอกว่า ตั้งแต่ได้รุดมาคุมทีมเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆอะมิติต่างๆดีขึ้นนะส่งบอลดูดีขึ้นก็จริงแต่ว่า เรื่องของสภาพนักเตะเนี่ยมันสู้กับทีมอื่นไม่ค่อยได้นะครับอย่าง กองหน้าเนี่ยเจมี่วาร์ดี้เนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะก็ลงเล่นทุกเกมไม่ไหวนะแล้วก็แบกไม่ไหวเหมือนกันทำให้ ตัวอื่นเนี่ยที่ เป็นตัวความหวังเนี่ยอาจจะฝากความหวังได้ไม่มากเท่าวาร์ดี้นะครับ ก็เลยเป็นปัญหาตรงที่ว่าทำไมเกมรุกถึงฝืดแล้วก็ยิงประตูไม่ค่อยได้นะครับ ปัญหาหลักอีกหนึ่งอย่างคือเลสเตอร์เนี่ยก็คือเกมรับเสียประตูเยอะมากนะครับ วันนี้เนี่ยต้องเจอกับซิตี้ที่เกมรุก ดูดีกว่าอยู่แล้ววางผลได้นะครับ ต่อให้วันนี้จะไม่มีฮาแลนด์ที่บาดเจ็บแต่ว่า ยังมีพวกเดอบรอย มามูชนะครับที่ฟอร์มกำลังดีๆเนี่ยมีซาวินโยโดกูจะมีตัวอย่างกิลลิชมีเบนาโดเนี่ยก็อยู่ที่เปียกว่าจะจัดชุดยังไงลงสนามนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ก็ซิตี้เหนือกว่าอยู่แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่า3แต้มไม่น่าพลาดหรอกและดูความที่ตอนนี้เนี่ยซิตี้ก็เหลือแค่ เหลือรายการลุ้นไม่มากนะก็เหลือแค่ FA ครับกับการที่ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าเกมนี้ก็เต็มที่ได้ ผมเชื่อว่าเกมนี้ด้วยความที่เลสเตอร์ก็เกมมารับไปปัญหาอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ก็อาจจะโดนยิงยับได้เหมือนกัน สกอร์ที่คาดผมคิดว่าอาจจะมีสัก 2-0 3-0 ได้เลยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับ สองทีมนี้ก็ต้องบอกว่าเจอกันมานัดแรกเนี่ยเดือดมากเลยนะมีประเด็น หลังเกมที่ให้พูดถึงกันเยอะแยะมากมายนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือเหลือถ้วยเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้โอกาสก็ค่อนข้างดีนะคือเหลืออีก9เกมกับการนำอาร์เซนอลอยู่9แต้ม และแข่งน้อยกว่า1เกมถ้าวันนี้ชนะได้ก็โอกาสจะมากขึ้นไปอีกนะครับคือลิเวอร์พูลต้องการ ชนะอีกสัก 3-4 เกมอ่ะก็แทบจะการันตีได้ว่าเป็นแชมป์แน่นอนนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ย ตั้งแต่ได้เดวิดมอยส์กลับมาคุมทีมเนี่ยผลงานดีมากเลยนะครับไม่แพ้ใครมา6เกมติดต่อกันแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวจาก10นัด ทรงดีมากเลยนะครับ คือเป็นทีมที่แพ้ยากอาจจะยิงได้ไม่มากแต่ก็เสียน้อยเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยอาจจะเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ตึงพอสมควรสำหรับทั้ง2ทีมนะคือเป็นเกมที่เดือดด้วยแล้วก็เป็นเกมที่ทั้งสองฝ่ายต้องการแต้มด้วยนะครับ วันนี้เรื่องของการจัดทัพเนี่ยลิเวอร์พูลก็อาจจะขาดแบ็คขวานะอย่างเทนอาโน ขาดกองหลังโจโกเมสนะครับประตูเนี่ยไม่ชัวร์ว่าอลิซอนจะลงได้หรือเปล่าแต่ว่า ถ้าลงไม่ได้เนี่ยก็มีตัวแทนอยู่แล้วอย่างประตูก็อาจจะมีเคเลเฮอร์นะครับส่วนแบ็คขวาก็จะมีคอนเนอร์แบดลี่นะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยหลักๆปัญหาอย่างที่บอกคือการขาดผู้เล่นที่ ปิดสกอร์ดีๆสักคนหนึ่งแต่เป็นทีมโดยรวมเนี่ยเป็นทีมที่เหนียวแน่นรัดกุมอยู่เหมือนกันผมเชื่อว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่อาจจะตึงเหมือนกันนะลิเวอร์พูลอาจจะเจอกับงานที่ยากเหมือนเดิม ต่อให้จะเป็นการเล่นที่แอนฟิลด์ก็ตามนะครับ แต่ว่าสุดท้ายผมคิดว่าถ้าจะมีผู้แพ้ชนะผมยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสมากกว่าแต่ อาจจะยิงไม่ขาดด้วยความที่เอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับดีเป็นระบบแดนกลางแน่นผมเชื่อว่าเกมนี้ก็ตึงเหมือนกันมีโอกาสทั้งเสมอแล้วก็ชนะได้เหมือนกันผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยผมยังมองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสมากกว่าที่จะชนะได้แต่ไม่น่าขาดนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็น2บทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ